สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Yoneru Channel ครับผม คลิปนี้นะครับ เราจะทำการสุ่มสัตว์นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยสะสม ไอ้ใบสุ่มของมันเนี่ยมาเป็นเกือบเดือนแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้ มาประมาณหนึ่ง เนี่ย180 160 160นะครับ ปกติผมก็จะสุ่มเลยนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันสุ่มทีไรมันก็เกลือทุกทีนะฮะ10ใบ20ใบสุ่มครั้งหนึ่งเงี้ยครับ แต่วันนี้ผมรู้สึกว่าถ้ามันจะเกลือแล้วก็ช่างมันฮะ แต่ผมอยากจะสุ่มแบบรัวๆบ้างนะครับ เห็น คนเขาเติมเงินเขาสุ่มกันรัวๆเหลือเกินนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยต้องรอนะฮะ เพราะว่าไม่ได้เติมกับเขานะฮะ เราต้องรอนะครับ โอเค เดี๋ยวมันเริ่มกันเลยนะครับ สุ่มสัตว์180ตัวนะครับ นี่ตอนนี้เขามีไอ้นี่ด้วยนะครับแต่ว่าผมคงจะไม่ถึง 1,000 นะ ผมเสียดายแต้มมันนะ ผมจะสุ่ม ช่องนี้แล้วกันนะครับ 10 บวก 1 ครั้ง 18 ครั้งมาดูกันครับว่า มันจะติดน้ำเงินกี่ครั้งนะครับ แล้วมันจะได้สัตว์แดงหรือเปล่านะครับ โอเค ลุย ข้ามไปเลย ปึ๊บอ๋อสีสันสวยสดใสนะฮะ ขาวจั๊วะเลยนะครับ เราจะสุ่มแบบรัวๆกันเลยนะฮะ เราจะข้ามแอนิเมชันไปเลยนะครับ ไป โอ้ยขาวสีสัน สดใสอีกแล้ว ไปครับ 16 โอ้ยขาวสวยสดใส ไปครับ 15 ผมยังขาดมังกรน้ำเงินอยู่2ตัว อ้าว เฮ้ย มาแล้วครับ ถูเลยไหมฮะ อยากถูจังเลยอ่ะ ขอถูหน่อยถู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  ปัง ไอตัวนี้ผมมีแล้วนะ ข้ามไปเลยนะครับ ไอตัวนี้ล่ะ ปัง ไออูดนี่ผมก็มีแล้วนะครับ ขาดตัวสัตว์ดอกนะ ตืดไอปลาไหลนะครับ ตืดไม่ มา2ตัวแล้ว ใจชื้นขึ้นมาหน่อยฮะ ไป อีก13ครั้ง ลุย ปึ๊บ มา1ตัว เงินตัวอะไร มา ปืด ไออูดอีกแล้ว ไปต่อครับ อีก12ครั้ง ปึ๊บ มา โอ้ย อย่างนี้ดีฮะ มาครั้งละ1นะฮะ บวก1มา ปึ๊บ ไอแลมเปอร์ ไอ้นี่มีแล้วนะ ไป 11 ปื๊ดนี่ขาวจั๊วผ่านไปครับ มา10ปื๊ด ขาวจั๊วผ่านไปครับ มา9ปื๊ดโอ้ยขาวจั๊วผ่านไปครับ มา8 จืดเฮ้ย น้ำเงินตัวไหนวะ น้ำเงินหรือแดงถูนะถูถูถู ถูถู อึบ อึบโอ้โหไอ้นี่ก็ระเบิดซะนึกว่าสีแดงกันเลยทีเดียวไปครับ7ปึ๊บเอาไปผ่านนะ ไปครับ6ปึ๊บไปผ่านครับ ไปครับ <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย ไปครับ4ครับ ปื๊ด ครับผ่านไปอะ3ครับโอ้โหเฮ้ย180ใบผม นี่ผมไม่มีดวงเลยวันนี้2ครับ ปื๊ด ไปครับครั้งสุดท้ายฮะ ออกไหมครั้งสุดท้าย ไม่ออกอะไรทั้งสิ้นนะโอ้ยหมดกันแล้วผม ไม่ได้เลยฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรายังได้มา300แต้มนะครับมีโอกาสได้อีกสักตัวหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะ สุ่มดีไหม คัมภีร์ skill กับวัตถุดิบมังกรนะครับโอเคลองสุ่มดูนะครับ มันจะมีโอกาสออก สีอะไรนะสีแดงไหมผมไม่เคยสุ่มคัมภีร์ได้สีแดงเลยอะ มันก็เนี่ยมันก็จะได้แต่สีน้ำเงินนี้นะ มาดูกันมันจะได้น้ำเงินกี่เล่ม กี่หนึ่งเล่มแล้วนะ ผ่านไปหนึ่งเล่ม ปื๊ดมาสองเล่ม เปิด สองเล่มไป ไป ต่อไป สองเล่มแล้วเนาะ นับไว้ก่อนนะครับ กดให้มันหมดไปเลย เฮ้ย เล่มเว้ย ว่ะ ปกติก็ล่าบอสเอานะครับ จะได้น้ำเงินชัวร์ๆหน่อย3 1 3อะ อีก6ครั้ง โอ้โหมันจะขาวจั๊วะแบบนี้นะแม่เนี่ย ทำไมคนอื่นเขาสุ่มแบบ ออกกันง่ายจังวะ ไปต่อฮะ โอ้โห อีก2ครั้ง โอ้โห ไป เรียบร้อยฮะหมดแล้วฮะคัมภีร์ผมได้มา2-3เล่มเองไง เดี๋ยวดูวัตถุดิบมังกรนะครับ โอ้ย วัตถุดิบมังกร16ครั้ง เขียว สีสันสดใส เขียวสีสันสดใสฮะ มันไม่ได้ drop ไอตัว เขียวตัวใหม่ใช่ไหมทำไมผมไม่เห็นเลย โอเคครับน้ำเงินมา2น้ำเงินมีเยอะแล้วอ่ะอยากได้สีแดง ผมก็ไม่เคยสุ่ม ได้สีอื่นเลยนะครับนอกจากน้ำเงิน โอ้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  เขามังกรอันหายาก ไปต่อครับ โอ้โห โอ้โห แต่เดี๋ยวผมต้องไปสุ่ม สัตว์เขียวอีกว่ามันจะได้น้ำเงินกี่ตัว โอ้เฮ้ยอย่างนี้ดีอย่างนี้ดี อย่างนี้ดี เจ็ดมังกรโอ้โหอย่างนี้ก็ดีอย่างนี้ก็ดี มาสองว่ะ นี่ยะ5 ครั้ง ต้องเอาไอ้ตัวนี้ครับไปสุ่มเพื่อลุ้นขึ้นสีแดงอีกทีหนึ่ง ไม่งั้นออกเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ออกน้ำเงินบ่อยกว่า ไอ้ ตัววิญญาณอีกว่ะ เจ๋งอ่ะไม่น่าทักมันเลยเว้ย ทักไม่ออกเว้ย ไป ไป ครั้งสุดท้ายแล้ว โอเคครับไม่ออก ไม่ออกนะฮะโอเคช่างมันนะครับเดี๋ยวเราไป ผสมต่อครับผสมเขียวต่อครับ จะได้น้ำเงินกี่ตัว ดูดิ ดูดิ โอ้ เฮ้ยก็โอเค โอ้ดู82อัน ได้มาอันหนึ่ง ไป ได้อันหนึ่งอ่ะก็ยังโอเค ไป ได้สักอันเลย เอามาก่อน โอ้โหขาวจั๊วฮะ นี่เราสุ่มทิ้งชัดๆเลยนะ นี่ยังไม่มี ดูวิญญาณกันนะ กันดี ไป โอ้โห ขาวจั๊ว โอ้เฮ้ยได้น้ำเงินมาตัวหนึ่งโอ้ยจิ้งจอก เฮ้ยเฮ้ยน้ำเงินมาตัวหนึ่ง โอ้ยมาน้ำ เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว เฮ้ยไอ้กะโหลก ผมจะได้สัตว์น้ำเงินยังไม่ครบเลยเนี่ย โอ้โหไม่ออกเลยฮะ โอ้โหหมดแล้วฮะ ไม่ออกแล้วฮะมาดูกันครับ175เล่มฮะ ไม่ออก2เล่ม โอเค เอ้ยมาเล่มหนึ่งแล้วเว้ย เอ๊ะ3เล่ม โอ้โห4เล่มเอาโอเค ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดโอเค หมดเกลี้ยงเลยฮะ ตอนนี้นะฮะแม่ผมไม่กล้า สุ่มให้มันเป็นสีแดงนะครับตัวนี้เพราะว่าผมเคยสุ่มแล้วมันไม่ค่อยติด แต่น้องผมสุ่มแล้วมันติดนะครับ คนใกล้ตัวผมสุ่มติดยกเว้นผมนะฮะสุ่มไม่ติดนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะยัดคัมภีร์ให้หมดเลยฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ